สวัสดีค่ะ ปีใหม่ไทยนี้ขอให้มีความสุขนะคะ ขอให้รวยเลยก็มีสุขภาพแข็งแรงขอให้นึกเลยได้ตามความปรารถนานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีวันหยุดกันแล้วนะครับก็มาพบกับนักร้องอาวุโสของเรานะครับ คุณแม่เกลือน ในวัยเจ็ดสิบปีนะครับ คุณแม่ของผมเองครับผมกับบทเพลงที่ว่า
ถุงนางโคย
ถุงนั่งก้อยนะครับ
มองลิบลิวแถวทิวพนา ใกล้คำยำสนธยา กลุ่มชาวนาก็เลิกจากงาน คุณพ่อเดินหน้า เราพากันเดินกลับบ้าน ท้ายสุดนั่นคือแคว้นฉัน เมื่อก่อนนั้นรักบ้านจะกลืน
นะ
สองเราเดินเคียงคู่สุขสันต์ อยู่อย่างนี้ทุกวัน เธอกับฉันรักกันหวานชื่น เป็นบางโอกาส เรานัดพบกันกลางคืน ว่ารักจะไม่เป็นอื่น จะยังจะยืนไม่จากไม่จร แต่พอไม่นาน เธอจากบ้านเกิดเมืองเรา ทุ่งนาดูช่างเงียบเหงาจากบ้านเราเข้าพระนคร คงลืมเสียแล้ว น้องแก้วเคยรักมาก่อน มันเหมือนเป็นลางสังหรณ์ว่าต้องจรจากฉันไกล แล้ว
ขอให้มีความสุขกันนะครับ สวัสดีครับ
ว่าขอให้มีความสุขปีใหม่ไทยนี้นะคะ
สวัสดีครับ
ดีโชคดี